เจ็ด เคล็ดลับนะคะ ที่จะช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกายของคุณให้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ การทานอาหารเช้าทุกวัน อย่าข้ามมื้อเช้านะคะ การทานอาหารเช้าเนี่ยจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญตั้งแต่ช่วงเช้าเลย และเลือกอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะจะเป็นไข่ต้ม นมถั่วเหลืองหรือโยเกิร์ตนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราอิ่มนานขึ้น และกระตุ้นการเผาผลาญได้ดีขึ้นเคล็ดลับข้อที่สองค่ะดื่มน้ำเปล่าวันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะโดยเฉพาะน้ำเย็นนะคะ จะช่วยให้ร่างกายใช้พลังงานในการปรับอุณหภูมิค่ะทำให้เผาผลาญเพิ่มขึ้น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองลับข้อที่สามนะคะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อด้วยการทำ weight training ค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยจะเผาผลาญได้มากกว่าไขมันแม้ตอนที่เราพักนะคะ การที่เราออกกำลังกายแบบยกน้ำหนัก หรือการใช้น้ำหนักของตัวเองเนี่ยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็จะช่วยในการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและเร่งกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายเราได้นานมากขึ้นค่ะ และเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ ให้ลองกินเผ็ดบ้างพริกนะคะ จะมีสารแคปไซซินที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ชั่วคราวค่ะลองเติมพริกขิงหรือเครื่องเทศในอาหารดูนะคะ นอกจากอร่อยแล้วเนี่ยจะช่วยกระตุ้นร่างกายเนี่ยให้เผาผลาญได้มากขึ้นด้วย เคล็ดลับข้อที่ ห้า นอนให้เพียงพอค่ะ นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ การนอนไม่พอเนี่ยทำให้ฮอร์โมนความหิวเราเนี่ยเพิ่มขึ้น และการเผาผลาญก็จะทำงานช้าลง อย่าลืมว่าการพักผ่อนเนี่ยก็สำคัญพอๆกับการออกกำลังกายนะคะ เคล็ดลับข้อที่ หก พยายามลุกเดินบ่อยๆ ระหว่างวันนะ อย่านั่งนิ่งนานเกินไป ลุกขึ้น เดินยืดเหยียดหรือขึ้นบันไดนะคะ การเคลื่อนไหวสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายเรามีการเผาผลาญได้ตลอดทั้งวัน เคล็ดลับข้อที่ เจ็ด นะคะ ดื่มชาเขียวหรือกาแฟ ชาเขียวจะมีสาร อี จี ซี จี ที่จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกาย ส่วนกาแฟก็จะมีคาเฟอีนนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ สามถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่อาจจะต้องดื่มแบบไม่เติมน้ำตาลด้วยนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด เคล็ดลับนะคะ ที่ทำได้ง่ายๆ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะรับรองว่าระบบเผาผลาญดีขึ้น ผอมง่ายขึ้นแน่นอน โดยที่เราไม่ต้องกลัวหิว หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามยุด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ